สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนและลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยส่งผลให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ สำหรับคาดการณ์ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากแบบจำลองในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ พบว่าภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะคะ พยากรณ์อากาศรายภาคตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ และนครพนม ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง ตรัง และสตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับจังหวัดต่างๆ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏนี้นะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่อยู่ค่ะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน